เจริญพรคุณโยมขอบคุณผู้คนในชีวิตของโยม ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ บ่อยครั้งเรามัวแต่ขอบคุณ คนไกลใช่ไหม พนักงานต้อนรับในโรงแรมพนักงานยกกระเป๋า พนักงานจำหน่ายตั๋ว แม่ค้าที่ขายของให้เรา คนขับรถ หรือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานราชการต่างๆแต่เราลืมขอบคุณคนใกล้ตัวเรา พ่อแม่ พี่น้อง แฟน เพื่อนใกล้ชิด เพราะมองว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาต้องทำอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องขอบคุณ มองข้ามตรงจุดนั้นไป ก็เลยกลายเป็นคนที่ ไม่ได้ให้การ รู้สึก ภูมิใจหรือดีใจในสิ่งที่อีกฝ่ายทำให้ บางทีก็ ทำให้อีกฝ่ายอาจจะน้อยใจได้ว่าอุ้ย ฉันช่วยเหลือคุณ ฉันสละนู่นสละนี่ฉันเตรียมการต่างๆเช่นบางคนลุกขึ้นมาแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารให้เราได้ทานอย่างเงี้ย เราไม่ขอบคุณสักคำ ผ่านไปวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าอีกฝ่ายก็นั่งรอไปสิ แต่พอเขาทำอะไรไม่ถูกใจหน่อยก็บ่นก็ด่าก็ว่านี้ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเรามีคนให้ขอบคุณเยอะมาก แต่การขอบคุณในนี้ต้องมาจากใจจริงนะ แต่ความซาบซึ้งความประทับใจ ว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้ที่เอื้อประโยชน์ให้กับเรา สนับสนุนเราทั้งทางตรงทางอ้อม เราควรขอบคุณเขาด้วยใจจริง ด้วยคำพูดด้วยการกระทำหรือด้วยวัตถุสิ่งของบางอย่าง ซื้อของไปฝากบ้าง ช่วยงานนู่นนี่นั่นบ้าง ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายบ้าง พูดถึงความดีของเขาที่ทำให้กับเราบ้าง นั่นเป็นความงดงาม ในการใช้ชีวิต ที่จริงแล้วอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่คนเนาะหรือไม่ได้หมายแค่ คนใกล้ตัวเรานั้นอาจจะหมายถึงตำรวจทหาร พยาบาลคุณหมอ แม้กระทั่งพนักงานเก็บขยะ ที่ อำนวยความสะดวกให้กับเรา ไม่ต้องให้เราไปเก็บไปทิ้งไปฝังไปเผาอะไรต่างๆให้เหนื่อยให้ลำบาก แต่หมายรวมถึงต้นหมากรากไม้ ดิน ภูเขา สายฝน แสงแดด แม่น้ำลำธาร ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีพระคุณของเรา ความรู้ต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ เครื่องอำนวยความสะดวก ล้วนแล้วแต่มีบุญคุณต่อเรา เครื่องประดับ ก็ต้องซาบซึ้งและขอบคุณเขา ทนุถนอม ใส่ใจ ดูแล ซึ่งถ้าเราฝึกขอบคุณเป็นประจำ พูดมันออกมา หรือทำการบางอย่างที่แสดงออกถึงความขอบคุณ สำนึกคุณ มันก็จะเป็นเรื่องที่งดงาม สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ผู้คน เจอใครก็ยิ้มแย้มแจ่มใสถามไถ่ด้วยความรักด้วยความหวังดี ใช้สิ่งต่างๆอย่างคุ้มค่าคุ้มประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นรับประทานอาหารไม่เหลือ ปิดไฟทุกๆครั้งที่ไม่ได้ใช้ ใช้ไฟเท่าที่จำเป็น ไม่ใช้น้ำ แบบเททิ้งเทขว้าง อะไรต่างๆเหล่านี้ รวมถึงร่างกายของเราที่ต้องขอบคุณด้วยเหมือนกัน ต้องใช้เหมาะสม ไม่หักโหมจะเกินไป หรือไม่ปล่อยปละละเลยการดูแล ยิ่งกว่านั้นเราสามารถจะฝึกฝนตัวเองให้ขอบคุณแม้กระทั่งคนที่มุ่งร้ายเราศัตรูของเรา เพราะถ้าไม่มีเขาเหล่านั้นก็คงไม่ได้ฝึกฝนความอดทนความเข้มแข็ง ความเข้าใจชีวิตในแง่หนึ่ง การที่มีศัตรู หรือคนที่มุ่งร้ายเราทำให้เรารู้จักมองรู้จักเข้าใจชีวิตว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่ คนสนับสนุนเรา คนที่มุ่งร้ายคนที่ไม่เข้าใจเราคนที่คิดร้ายเราก็มี จะได้ระวัง จะได้ฝึกฝนตัวเอง จะได้เรียนรู้การให้อภัย รู้จักการป้องกันตัวเอง จิตใจก็เข้มแข็งขึ้น ต้องขอบคุณเขาที่เข้ามาเนี่ย มาฝึกฝนเรามาเตือนเรามาบอกเรา ถ้าเราตระหนักรับรู้และขอบคุณอย่างซาบซึ้งแม้กระทั่งกับศัตรูของเรา แล้วก็พร้อมที่จะขอบคุณคนทั้งโลกเลย ขอบคุณสิ่งต่างรอบตัวเรา ขอบคุณไฟฟ้า ขอบคุณคอมพิวเตอร์ ขอบคุณมือถือ ขอบคุณคนที่คิดเทคโนโลยีเหล่านี้ ขอบคุณพนักงานที่เป็นคนที่ สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา ผลิตสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ขอบคุณกระแสไฟฟ้า ถ้าเราตระหนักรับรู้สิ่งเหล่านี้ ว่ามีคุณต่อเรา เราก็จะ เป็นคนที่ อยู่แบบไม่อหังการ อยู่แบบไม่หลงตัวเอง ไม่คิดว่าฉันแน่ฉันเก่งแล้วไม่เกรงใจใครไม่ ใส่ใจใคร คนที่อ่อนน้อมคือคนที่ตระหนักว่า ฉันเนี่ยอยู่เพราะอาศัยผู้คน ให้เราวางใจแบบนั้น ไม่มีอีโก้ ไม่หลงตัวเอง ยอมรับ ความเป็นจริงในเรื่องนี้ ว่าเรา ไม่สามารถอยู่ได้ หรือแม้กระทั่งถือกำเนิดมาได้ โดยไม่อาศัยผู้คน เราจะอยู่ต่อไปได้ด้วยอาศัยผู้คน และเราจึงมีหน้าที่ที่สำนึกคุณ ตอบแทนคุณ เจริญพร